ฮู้ว่าไอ้
นางพญาผมขาวต้นโพ
ยาย ยาย ยายต้มมันโดนมาได้ก่อน
สามชั่วโมงสี่ชั่วโมง
นางพญาผมขาว
สามที่ชั่วโมง
เออ
เอาเป็นหยังคือต้มโดนแต่ยายเหรอ
ปานนั้นบางคนเขายังว่าบ่เปื่อย
อ๋อ
ในนครพนมเนี่ย
บ่นิ่มบ่นิ่ม
ต้มเปื่อยต้มเปื่อยมันจังนัว
มัน อ๋อ
ต้มบ่สุกเด็กน้อยมันกินยึงทอง
เออ
เราย้ายไอ้ต้มใส่หยังครับเนี่ย
ต้มใส่เตา
ต้มใส่เกลือ ใส่เตาใส่
ใส่
ใส่เตา
ถ่าน
ใส่เตาถ่านแล้วก็เกลือ
เออแล้วก็ใส่
ใส่หม้อใส่หม้อ
อย่างเดียว
ใส่หม้อ
พร้อมใส่หม้อ
นางพญาผมขาวต้นโพ
แล้วก็เอาทั่วใส่หม้อ
อืม
แล้วก็ใส่เกลือ
ยี่สิบบาทเนี่ยมันได้พ่ออัน
เจ้ามือปอกเด้ง
ยี่ยี่สิบด้วยบ่เนี่ยอ๋อ
มือสองมือเน
ก็รวยบ่รวยก็ขายไปเรื่อยๆ
ล้างป่าได้มั้ย
โอ้ยยี่สิบบาทบ่ได้พ่อยี่สิบหน่วยเลย
เออ
ถือว่าเอามีมีบ่โทรบ่เนี่ยถ้ายายไอ้ทนายเพิ่นอยาก
มีเบอร์โทรบ่มีเบอร์โทรบ่
มี
ได้นี่
เขา
เอ้ยมามามาเบอร์โทร
เบอร์โทรมี
มามามา
อ่าเพิ่นอยากได้บ่
ศูนย์แปดศูนย์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อ่าเพิ่นอยากได้เบอร์โทรแต่ว่าสิสิสั่งทั่วหรือสิไปอั่นโทรจีบยายผมก็บ่จักเด้อ
บอกคือสิโทรออฟมันเนี่ยนะ
เฮ้ยยาย
ฮะ
ไอ้เพิ่นขอเบอร์โทรนี่จักสิไปสั่งทั่วหรือโทรไปจีบก็บ่จักเด้อ
เออจีบ
อ่าเบอร์จี้
อ่า
ศูนย์แปดศูนย์
ว่างบ่เนี่ยเอา
แปดศูนย์
ยายมีแฟนบ่เนี่ย
โสดโสด
แฟนตายแล้ว
ตายแล้วอ่ะโอเค
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองห้า
อ่าจดไว้
เก้า
เอาผู้ใดอยากจีบยายก็จด
สองห้า
สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ไว้เด้อ
หนึ่งหนึ่ง
สี่หนึ่ง
อ้าวอีห่าเนี่ย
ยังบ่ท่านเท่าหูหนวกเลยเนาะ
สี่หนึ่ง
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์ศูนย์เจ็ด
โอ้กูเบื่อมึงเนี่ย
เอาเนี่ย
กูเบื่อ
ศูนย์แปดศูนย์เก้าสองห้า
กูเบื่อ กูเบื่อมองนี่
สี่หนึ่งศูนย์เจ็ด
ใช่โทรดูโทร
โอเค
เบื่อเบื่อมองอีไห้ละ
ดูดังไหม
นางพญาผมขาว
โทรดูดังไหน
ไอ้นอกจากทั่วแล้วมีอย่างนั้นนี่อีหยังนั่นนี่
เอ้า
ทองม้วน
ดังเลยมันดังนี่
ทองม้วน
ฮะ
ยังบ่เข้าเลย
คลิปข้าจะลงอันนั้นให้
การ เป็นอย่างสิบ
เอาฝากความเสียงดิ
เอาโทรหากันแล้วบัดนี้เอาโทรโทรแล้วบัดนี้
ฝากข้อมูลเสียงดินี่
นี่ดิ
เอาโทรดู
ฝากข้อมูลเสียง
เอาโทรไหม
โทรไหมดูโทรไหมดูมันบ่ติดเลย
เจ้าแม่น่ะหมื่นกว่า
เออ
นางพญาผมขาว
โอ้แบบไหน
ติดยังติดยัง สวัสดีจ้า คนสวย
พันนะ
เออ
เมื่อคือตัว
โอ้ติดแล้ว
เออทนายสอง
ฮัลโหล
เดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาอันนี้แล้วก็กับไอ้กล้วยนะเอาเอาไม้ยางละอันครับง่ายไอ้ทนายเราสิโทรไปจีบกับทางเราสอดเดี๋ยว
เออโจ๊กไปจีบกับช่างเรา
ที่ไปยังเขา
ครับ
เราจีบไปเล่นๆดอกแล้วเราบ่สนใจดอกเราแต่ปากดักแล้วบ่เอาดอก
โอ้ยร่างป้าเขานั่นอยู่แล้ว จะไปกินยัง
ไอ้ท่าน
มันละมุนในสเปก
ไอ้แจ็ค แจ็คบาทเนี่ยแจ็คบาท
เป็นสามสิบห้าบาท
สามสิบบาท ไอ้ทนายยืมยืมยืมผมผมยืมนะสามสิบห้าบาท
บ่บ่มีบ่มีสามสิบห้าบาทบ่มี
บ่มีปะปุ๊ยืมสามสิบห้าบาทเด้อ
ใบใบพัน
นี่ใบพันมันก็
เขาโทษ
มันมีแต่ใบพันเฮ็ดในเนี่ย
มือ
ก็ท่านเอาโทรศัพท์ผมจำได้บ่สาร
นั่นแหละพี่ล่าง
เอาโอเค รับทราบเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหาใจให้ครับ ขอบคุณครับยาย.